ตอนนี้นะคะเรามาถึงวัดผาซ่อนแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานี้เลยนะคะ มาถึงแล้วนะคะทุกคนเขาค้อริมแลนนะคะริมแลน ที่อาจจะชื่อเฉยๆนี่นะคะอยู่ใกล้ๆผาของผาซ่อนแก้วนะคะ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ นี่เลย โอ้ ไม่เห็น
เธอบอกเวลาไปเลย
ตีสามนะ ตีสามนะคะ ตอนนี้ที่บ้านเราอยู่ที่ยี่สิบห้าองศานะจ๊ะทุกคน
เราจะไปไหนกันนี่
เราจะไปเพชรบูรณ์กันนะคะ
อืม
คราวนี้ก็คือจุดมุ่งหมายของเรานะคะ ก็คือจะไปวัดผาซ่อนแก้วนะคะ แต่ว่า เอ่อเราออกตีสามนี่กะว่าจะไปถึงนู่นสักประมาณเจ็ดแปดโมงก็คือแบบไม่ต้องรีบนะคะ แล้วก็ไปเช็คอินที่โรงแรมที่เราจะไปพักก่อนนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะ ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัดต่อให้ทุกคนดูนะคะ ช่อง A Game Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับตอนนี้ เราก็จอดพักนะครับถึง ขอนแก่นแล้วตอนนี้จอดพักที่ปั๊มปตทนะฮะ จุดพักครั้งแรกพาคนมาเข้าห้องน้ำ
มาต้องเลยพาลงทางคนเหี่ยวกับปวด
พาคนมาทงเข้าห้องน้ำกัน
บอกให้เดียว ไม่เดียว ไม่จะถึงเลย
เฮ้ยมันมันเป็นนั่นพาเทอร์มานี่ แล้วหลงหลงทางครับหลงทาง เลยซอยเลยทางนิดหน่อย นิดหน่อยเอง
เนี่ยเหี่ยวกับปวด โอเคค่ะ เดี๋ยวเราปลายทางนะคะ คือจากร้อยเอ็ดไปที่เพชรบูรณ์ เดี๋ยวเราดูซิว่าเราจะไปถึงนั้นประมาณเจอกันค่ะ
โอเค ไป เราอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ไหนแล้ว เราถึงไหนแล้ว
อยู่ปตท
ล่มสัก
พ่อขุนผาเมืองหล่มสักนะคะ นี่เลย ที่
พักรถครับตอนนี้พักรถ ว้าว พักรถสักสิบยี่สิบนาที ก่อนเดินทางต่อ
ไปเข้าห้องน้ำก็หัวคู่หัวดิ
เอา ปวดฉี่เนาะ ปวดฉี่ไป
เอากระเป๋าเปิดเปิดเปิด
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
มาถึงแล้วนะคะทุกคนเขาค้อริมแลนนะคะริมแลน ที่อาจจะชื่อพูดผิดนิดนึงนะคะอยู่ใกล้ๆนะคะแหล่งที่พักของผาซ่อนแก้วนะคะมองจากตรงนี้ไปนี่คือ ไปอีกไม่ไกลแค่สองกิโลนะคะเราจะถึงวัดผาซ่อนแก้วนะคะ
กลับไปเลยไป มีหลายอย่าง สตรอเบอรี่มังคุดเนาะ มีทุกอย่างจนบ้าไปเลย นี่นะครับไป เดินไป
พี่คะ พี่คะ พอดีว่าหนูคุยกับพี่
อืม พูดสิพูดสิ นี่คือห้องของเรานะครับ เป็นห้องทุเรียนนั่นเอง เดี๋ยวพาไปอยู่ในห้องครับว่าสวยไหม
นี่เลย
ในห้องก็จะมี
โอ้
โอ้ ปิดสิ
อ๋อ
ในห้องก็จะประมาณนี้นะครับเตียง มีทุเรียนด้วย มีแอร์
มีทีวี
แล้วก็ ทีวี
แล้วก็
มีตู้เย็นให้ด้วย
ชื่อ
แล้วเดี๋ยวปิดพาไปดูห้องน้ำกัน
นี่นะคะ
ห้องน้ำก็
อ๋อ โอเคอยู่
ประมาณนี้นะครับมีโถ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย มีของว่างให้ด้วย แล้วก็นี่ก็จะเป็นโบรชัวร์อาหาร สามารถสั่งได้นะครับ โอ้ลาบยังมีเลย ถึงแล้วนะครับ ห้องนี้ภายห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ภายในห้องของเรานะคะ มีหมอนสองใบแล้วก็มีผ้าห่มให้เราด้วยนะคะ ก็มีทีวี มีพัดลมเอ้ยมีพีมีทีวี มีแอร์นะคะ ห่างจากจุดท่องเที่ยวของวัดผาซ่อนแก้วนะคะ อยู่ที่สองกิโลนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราขอมาอัปเดตค่าราคาที่พักนะคะ เผื่อทุกคนเผื่อสนใจเขาค้อดรีมแลนด์นะคะ จะอยู่ที่จันทร์ถึงศุกร์จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ หรือว่าลูกค้ากดว่า จะ จะมีราคาเปลี่ยนแปลงไหมสามารถ
ชัวร์ อ่า โทรสอบถามได้ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ให้นะครับโทรมาสอบถามได้ตลอดคือ
ใช่ ใช่
ราคานี่ขึ้นอยู่กับเทศกาลหรือยังไงวันหยุดวันอะไรเนี่ย ราคาแล้วแต่ไม่แน่ไม่นอนครับ ขึ้นอยู่กับ ช่วงวันหยุด ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนเย็นนะคะ ถ้าสมมติว่าเรานะคะอยากกินเนื้อย่างเนาะ เราก็สามารถทานที่หน้าห้องของตัวเองได้เลยนะคะ พี่เขาจะจัดเตรียมโต๊ะนะคะ ให้เรานะคะทานเนื้อย่าง แล้วก็จะมีแบบว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกเนื้อย่างแต่เราแค่เตรียมพวกแบบ เนื้อมากุ้งมาเองอะไรเงี้ย
เนื้อมาเองก็ได้หรือหรือ หรือสั่งกับที่นี่ก็ได้ที่นี่ก็มีครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวพวกเรานะคะ จะเปิดคลิปกันอีกทีนะคะ อยู่ที่วัดผาซ่อนแก้ว ตอนนี้พวกเราขอเวลาพักผ่อนกันก่อนนะคะ
บาย
ตอนนี้นะคะเรามาถึงวัดผาซ่อนแก้วแล้วนะคะ ทางนี้เลยนะคะ
ระวังรถนะ รถเยอะๆ
ที่โรงแรม
นิดเดียว สวยมากเลยครับ เขาให้ถอดรองเท้าตรงนี้ เจม ถอดไว้นี่เลย
ตรงนี้นะคะ
นั่งจอด ก็จอด
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ชั้นบนนะคะ ที่สามารถมองเห็นนะคะ พระ พระผาซ่อนแก้วนะคะ แล้วก็เขานะคะ สังเกตนะคะ ดูจากตรงนี้แล้วคือแบบ เหมือนหมอกเนาะ
อืม
ถ้ามาอากาศเช้าๆเนี่ยคือแบบ จะดีมากเลยนะคะ แต่คือของเราเริ่มมาช่วงบ่ายค่ะ ช่วงบ่ายนี่คือจะอากาศร้อนมากเลยนะคะ ก็จะมีอาหาร อาหารนะคะ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นจะมีพวกอาหารนะคะ แล้วก็จะมีเซเว่นนะคะ ของเลือกชมของฝากก็มีเยอะนะคะ สตรอเบอรี่หรือว่าชุดของฝากหรือหมวกก็มีเยอะนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะลองมาเที่ยวชมดูนะคะ อยู่ที่เพชรบูรณ์ค่ะ